อำเภอภูเรือของเรานะคะได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเมืองแห่งการท่องเที่ยว การเกษตรก้าวหน้าแบบยั่งยืน และสิ่งแวดล้อมน่าอยู่ เราก็มากำหนดเป็นประเด็นการพัฒนาอำเภอออกเป็น 4 ประเด็น โดยประเด็นที่ 1 ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ควบคู่กับการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเด็นที่ 2 เป็นเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพ การผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร ประเด็นที่ 3 การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการบริหารจัดการภาครัฐ เพื่อยกระดับสู่สากล และก็ประเด็นที่ 4 ประเด็นสุดท้าย เป็นในเรื่องของการเสริมสร้างและรักษาความมั่นคง
กรมการปกครองมีภารกิจ ซึ่งแบ่งลักษณะการดำเนินงานเป็น 3 มิติดังนี้ 1. มิติเชิงภารกิจฟังก์ชัน 2. มิติเชิงนโยบาย Agenda และ 3 มิติเชิงพื้นที่ Area โดยมีกลไกการทำงานควบคุมในระดับพื้นที่ทั่วประเทศ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ชุมชน ตำบล อำเภอ รวมไปถึงจังหวัด โดยมีเจตนารมณ์สำคัญในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และสะท้อนความต้องการของประชาชนในพื้นที่ทุกมิติสำหรับการขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครอง ได้นำนโยบายรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่โดยเฉพาะ การพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ มีการกำหนดให้มีการขับเคลื่อนและยกเป็นวาระสำคัญ ในการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ในทุกระดับ เพื่อให้แผนพัฒนาพื้นที่เกิดการนำไปสู่การขับเคลื่อน การแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อให้สามารถครองใจพี่น้องประชาชนได้ตามค่านิยมของกรมการปกครอง คือบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ตำแหน่งนายอำเภอเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เป็นผู้บริหารงานในพื้นที่ ท่านจะต้องยึดหลักในการทำงานที่จะทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นในพื้นที่ของท่านนะครับถ้าให้ยึดหลักแนวพระราชดำริคือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ท่านจะต้องมีความเข้าใจในพื้นที่ก่อน ท่านรู้ภูมิสังคม รู้ภูมิศาสตร์ รู้ประวัติศาสตร์ของพื้นที่นั้นๆว่า ในแต่ละพื้นที่มีภูมิสังคมแตกต่างกันอย่างไร ท่านจะได้ใช้เป็นแนวทางในการศึกษามาใช้ในการทำงาน การลงพื้นที่ การไปทำความรู้จัก ไปทำความเข้าใจ ไปใกล้ชิดกับประชาชน เมื่อท่านพัฒนาแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่ได้ถูกต้องตามความเข้าใจและการเข้าถึง ท่านจะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่เป็นนายอำเภอในพื้นที่นะครับ
สำหรับการทำงานในระดับพื้นที่นะคะ ก็ต้องฝากท่านนายอำเภอนะคะ ในฐานะท่านเป็นผู้นำของการบริหารจัดการพื้นที่ให้มีลักษณะบูรณาการ การทำงานร่วมกับกลไกก็คือภาคีเครือข่ายที่จะมีอยู่ในพื้นที่ และเพื่อตอบโจทย์ของพื้นที่ โดยการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ก็จะสอดคล้องตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนระดับพื้นที่อำเภอและตำบล พ.ศ. 2562
ในเรื่องของการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอำเภอทั้งจากการตรวจติดตามแผนพัฒนาในระดับพื้นที่ซึ่งได้แก่ที่ทำการปกครองอำเภอภูเรือจังหวัดเลย โดยพื้นที่ดังกล่าวครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทั้งในการดำเนินการ ซึ่งเป็นงบประมาณพัฒนาจังหวัดหรืองบกลุ่มจังหวัดเป็นต้นครับ จึงเป็นเหตุเป็นผลให้ทางกองวิชาการและแผนงาน ได้จัดทำสื่อวิดีทัศน์สะท้อนบทบาทของฝ่ายปกครองเองครับในการขับเคลื่อนแผนพัฒนาพื้นที่ไปสู่การปฏิบัติ ที่เป็นรูปธรรมและให้ความรู้เทคนิครวมถึงวิธีการในการนำแผนพัฒนาพื้นที่และแผนพัฒนาอำเภอมาเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาในระดับพื้นที่ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนแผนพัฒนาพื้นที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน รวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และที่สำคัญครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในพื้นที่สอดคล้องกับแผนและนโยบายของกรมการปกครองในทุกระดับครับ
อำเภอภูเรือของเรานะคะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยนะคะแยกออกมาจากอำเภอเมืองอำเภอท่าลี่อำเภอด่านซ้ายลักษณะภูมิประเทศของเราก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะคะพื้นที่ส่วนใหญ่80%เป็นพื้นที่ภูเขาพี่น้องประชาชนชาวอำเภอภูเรือนับถือศาสนาพุทธมีวัฒนธรรมประเพณีเหมือนกับทางภาคอีสานทั่วไปนะคะรายได้ส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนนะคะก็จะประกอบอาชีพด้านการเกษตรการปลูกไม้ผลการปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็จะมีการรวมกลุ่มกิจกรรมต่างๆมีการตั้งวิสาหกิจชุมชนนะคะวิสาหกิจชุมชนที่สำคัญของอำเภอภูเรือของเราก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตแมคคาเดเมียวิสาหกิจชุมชนไม้ดอกเมืองหนาวนะคะแล้วก็วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวอะโวคาโดนะคะ เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2537 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะได้เสด็จมาทรงปลูกมะคาเดเมียให้กับอำเภอภูเรือของเราไว้ณที่เกษตรที่สูงแห่งนี้ หลังจากนั้นนะคะก็มีการขยายผลในเรื่องของการปลูกมะคาเดเมียในพื้นที่
ตอนนั้นยังไม่รู้จักต้นมะคาเดเมียที่ศูนย์วิจัยพืชสวนเลยอะค่ะ ได้มีการส่งเสริมปลูกพืชเมืองหนาวค่ะ
การปลูกแมคคาเดเมียที่เป็นไม้ไม่ผลัดใบทำให้ดูแล้วไม่แห้งแล้งครับเหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติมากจึงเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง
การทำคริสต์มาสนะครับมันเป็นการสร้างรายได้หลักๆของชาวบ้านในบ้านหนองแซงนะครับ เป็นแหล่งผลิตคริสต์มาสนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ
อากาศที่ภูเรือนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 10 องศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาทำให้คริสต์มาสสามารถออกดอกได้แดงสะพรั่งแล้วก็จะมีหลากหลายสีด้วย
หมู่บ้านตรงนี้นะคะ คือบ้านห้วยราช ตำบลสันตม พี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะ ในทุกหลังคาเรือนของหมู่บ้านนี้เลยนะคะ จะปลูกต้นอะโวคาโดไว้ในบ้านของตัวเองทำให้มีผลผลิตสามารถเก็บไปขายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างงามเลย
ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดได้นำผลไม้ชนิดนี้เข้ามาบ้านห้วยลาดมีพื้นที่บนเขาแหล่งธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์
ที่นี่มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีอากาศที่เย็นสบาย สามารถมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวด้วยครับ ไฮไลท์ของที่ไฮตากนะก็คือมีทั้งทะเลหมอกช่วงเช้านะครับ แล้วก็จะดูพระอาทิตย์ตกช่วงเย็นนะครับ
ทุกสิ่งอย่างเราพยายามที่จะรวบรวมเก็บข้อมูลปัญหาความต้องการ แล้วก็ในส่วนของศักยภาพที่เราเห็นนะคะ เอามารวบรวม เอามาประมวลออกมาเป็นแผนงานเป็นโครงการที่จะทำให้การพัฒนาพื้นที่ของอำเภอภูเรือของเรานะคะ เป็นไปตามวิสัยทัศน์แล้วก็ประเด็นการพัฒนานะคะ การจัดงานกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ของเรานะคะ ก็เกิดขึ้นจากการที่เรามีข้อมูลพื้นฐานว่าเรามีการผลิต สินค้าอะไรบ้างในพื้นที่ของเรา แล้วก็สอบถามความต้องการของกลุ่มต่างๆนะคะ ก็นำมาสู่การจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลต้นคริสต์มาสหรืองานไม้ดอกเมืองหนาว นอกจากนั้นก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรได้นำสินค้ามาจำหน่ายในส่วนของด้านของไม้ผล ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด ไม่ว่าจะเป็นมะคาเดเมีย ในเรื่องของการตลาด การแปรรูปผลผลิต มากำหนดเป็นแผนงานเป็นโครงการเพื่อที่จะเข้าไปส่งเสริมไปสนับสนุน เราก็ไปทำเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ เพื่อให้เกษตรกรให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมในแปลงของเกษตรกร เป็นการเชื่อมโยงทั้งในส่วนของภาคเกษตรนะคะ แล้วก็ในภาคของการท่องเที่ยว ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาทั้งในเรื่องของรายได้ ทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนของอำเภอภูเรือของเรา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการที่เรามีแผนงานโครงการที่รับฟังปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
หลังจากที่เรานะคะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะก็คือลดการออกไปทำงานนอกพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะหันมาแปรรูปผลผลิตการเกษตรของเราทำให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีและเกิดความมั่นคงยั่งยืน
ทางอำเภอก็ได้จัดประกวดอะโวคาโด ถ้า อะโวคาโดบ้านห้วยลาดยังรักษารสชาติ เนื้อให้คงสภาพเหมือนเดิมนะครับ จะจดลิขสิทธิ์เป็นพันธุ์ของอำเภอภูเรือของเรานะครับ
ภาครัฐจะมาช่วยส่งเสริมด้านการตลาดทางอำเภอเนี่ยจัดงานคริสต์มาสงานไม้ดอกเมืองหนาว เป็นการสร้างรายได้แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศนะครับ
เรียนจบมาก็เข้าสวนทำสวนเลยทำให้ได้อยู่กับพ่อแม่ครอบครัวนะคะ มีความอบอุ่นได้อยู่แถวบ้าน ไม่ต้องออกนอกพื้นที่ไป หางาน
ในการที่เราจะพัฒนาพื้นที่อำเภอภูเรือของเรา เพื่อให้พี่น้องประชาชนของเรากินดีอยู่ดีมีความสุข ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบยั่งยืน นี่คือบทบาทของฝ่ายปกครองของเรานะคะ ในการที่เราจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
บานสะพรั่งทั้งภูเรือ
บานสะ ทั้งภูเรือ
ภูเรือสวิตเซอร์เลย
รักภูเรือ
รักนะภูเรือ